สวัสดีค่ะ เจอกันกับแก๊งของเล่นขี้เซาของเราอีกแล้วนะคะ เรามาปลุกของเล่นของเราให้ไปเดินเล่นกันดีกว่า ตัวแรกเป็นเจ้า buffalo Green นะคะ Green buffalo หัวสีเขียว โยโฮ ว้าว เฮ้ ไปเลย let's go อ้าว โหทำไมเจ้าเดินช้าแบบนี้ โอ้ my god ไม่เป็นไรยืนอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราพาเพื่อน ไปเดินเป็นเพื่อนดีกว่า มีเจ้าไดโนเสาร์อ่ะ elephants ช้าง ไปกันเลย ไปหาเจ้าวัวดีกว่า Let's go อ้าว เดินไปกับเพื่อนเลย โอ้ my god ทำไมมันช้าแบบนี้ โอ้ ไม่ ไม่ ทำไมมันช้าแบบนี้ โอ้ สงสัยไม่ไหวแล้ว ถ้างั้นยืนรออยู่ตรงนี้ละกันนะ เดี๋ยวเราจะตามเจ้าวัวแล้วก็เจ้า buffalo ตัวใหม่ของเรามาเดินเป็นเพื่อนดีกว่า นะ buffalo โอ้โห เจ้า buffalo ตัวนี้แรงเยอะมากเลยทุกคน ไปดูดิ โอ้โห แม่วัวกับเจ้า buffalo cow and buffalo โอ้โห ไปยังไกลแล้ว โอ้ my god โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย